มีผู้ใดสิไปติดต่องานบ่จ้า การเจรจาการติดต่องาน สิได้เดินทางไกลนำสิได้ไปติดต่องานหรืออาจสิได้โยกย้ายนำอาจสิได้โยกย้ายถิ่นฐานหน้าที่การงานนำจ้าเด้อ แล้วก็ ไพ่สามเหรียญขึ้น การติดต่องานจ้ะสิได้เดินทางไปติดต่องาน งานที่เฮ็ดก็สิมีงาน ที่หนูอัดไปแรกๆก็สิมีงาน รับเหมาสร้างโบสถ์สร้างบ้านบ่จ้ามีโบสถ์มีบ้าน ทุกๆศาสนาทุกๆภาษาเด้อจ้าผ่านเข้ามาพ้อคลิปนี้โบสถ์บ้าน สร้างโบสถ์บ้านแล้วก็มีศาสนาคริสต์นำเด้อจ้าเด้อไพ่ใบนี้ที่มันแวบเข้ามาที่หนูอัดช่วงแรกอันนี้หนูมาเฮ็ดตัดต่อใหม่เพื่อว่ามันสิกระชับเข้าเนาะจ้าเนาะ แต่หนูก็บ่ค่อยมีเวลานำ ก็สิเจ้าเดินทางไปติดต่องานได้เจ้าก็สิได้ติดต่องาน เจ้าก็สิได้งานนะจ้าเด้อ อันนี้ Eight of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยเจ้าสิรับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นบ่ เป็นคนมักเฮ็ดบุญนำเห็นบ่มักถวายดอกบัว ดอกบัวเจ้าก็สิไปปรากฏอยู่สวงสวรรค์พู้นล่ะพี่น้องเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็น16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลที่หนูสิอ่านเด้อจ้าเด้อหนูสิบ่เอามาอ่านมั่วนี่คือสำหรับเบื้องบน และ14เมืองบาดาลนำ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและ14เมืองบาดาลที่หนูสิเอามาอ่าน ในสำหรับนี้เนี่ยจ้าเด้อ สิบ่เอามาอ่านมั่ว อันนี้คือเบื้องบน เนี่ยเจ้าถวายดอกบัวแม่นบ่ ดอกบัวเจ้าสิไปปรากฏอยู่เบื้องบนพู้นล่ะเห็นบ่ที่อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าหนูบ่รู้ดอกว่า เบื้องบนมันหม้องใดรู้แต่ว่ารู้สัมผัสตั้งแต่ที่อ่านคลิปแรกไอ้ที่หนูตัดต่อที่บ่ทันได้ตัดต่อมาเฮ็ดคลิปใหม่นี่คือ มันเป็นบนสวงสวรรค์ดอกบัวที่เจ้าถวายพระนั่นน่ะไปปรากฏอยู่พุ่นเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บนสวงสวรรค์นี่ จ้า ก็สิได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่ว่าเจ้าสิไปติดต่อเรื่องหยังก็อย่า สร้างโบสถ์สร้างบ้านทุกสายงานเด้อจ้าเข้ามาสร้างโบสถ์สร้างบ้าน ในศาสนาคริสต์ก็ดี สิได้ รับ การช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดที่ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นผู้ใดที่คิดถึงนี่หนูบ่ได้สัมผัสเรื่องคนรักเลยเด้อจ้าไพ่ใบนี้ที่หนูอ่านไปแรกๆไพ่ห้าถ้วยนี่ เจ้าคิดฮอดอั่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายบ่ที่ล่วงลับไปแล้ว มีผู้ใดบ่ที่อยู่ในครอบครัวที่เจ้าฮักล่วงลับไปแล้ว ข้อยบอกได้เลยภูมิที่เพิ่นไปอยู่นี่เห็นบ่ จากที่เพิ่นได้รับบุญอยู่นี่ เพิ่นแต่กี้เพิ่นอยู่หม่องนี้เด้ กับภูมิสูงกับพื้นดินอยู่ บ่ได้อยู่ภูมิล่าง คือบ่ได้อยู่ภูมินรก นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง16ชั้นฟ้า 15ชั้นดินและ14เมืองบาดาล ท่านอยากบอกเจ้าว่าบ่ต้องเป็นห่วง ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเจ้า พ่อแม่ผู้ใดก็อย่าญาติในครอบครัวเจ้าได้รับการช่วยเหลือจากตัวเจ้าเองที่มักเฮ็ดบุญและก็ตัวเพิ่นนำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าสิมักเฮ็ดบุญแผ่บุญกุศลในศาสนานี่ก็เปรียบเสมือนวัดโบสถ์นะจ๊ะเนาะแต่ละศาสนาก็ได้พากันไปมักไปเฮ็ดบุญไปสวดมนต์แต่ละศาสนาและรวมถึงศาสนาพุทธนำมักถวายดอกไม้เพิ่นได้รับบุญและเพิ่นก็ไปอยู่ภูมิดีนำแต่กี้เพิ่นอยู่ภูมินี้เด้บ่ค่อยมีแสงแต่ว่าก็ยังดีอยู่บัดนี้เพิ่นไปอยู่อีกภูมิสูงกว่าภูมินี้เห็นบ่หากเจ้าบ่ขาดการทำบุญการสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่บุญให้เพิ่นนี่หนูบอกได้เลยเพิ่นสิได้ไปอยู่ข้างเทิงเลยเข้าใจบ่ที่หนูเขียนบอกไป